รเลเวล202ครับ ผมเอาค้อนไปทุบนะมันตีผม2ที3ทีตายเลย ไม่ทันเสียวก็ร่วงซะแล้วนะครับ ผมอยากได้ชุดญี่ปุ่นเนี่ยทรงญี่ปุ่นอ่ะมันน่ารักดี เห็นเขาใส่ก็อยากได้นะ โห ลืมดู ดีมากกูหนีก่อนกูหนีก่อน หลอกกูไม่พอ หนีก่อนก่อนนะครับไม่ไหวไหมอันนี้นี่ไม่สู้ไม่สู้เข้าครับเข้า ลืมดูเลเวลครับหลอดไม่พอด้วย ไม่ได้ป๊อตนะครับ เดี๋ยวขี้เกียจเดินมาใหม่ คือมันเป็นแบบขี้เกียจเดินมาใหม่อ่ะคืออยากเอาฟันเป็นไปเรื่อยๆดู ไอ้นั่นน่ะต้องใช้30ขวดขึ้นเดี๋ยวฟันจะตาย ขออภัยนะครับที่ทำให้เสียเวลา แต่ก็รู้กันแล้วว่าตัวนี้มัน drop เลือด แล้วก็ได้ EXP พอ 3,000 กว่า เอ้ย55ว่าไปอย่างไอ้นั่นมัน75เลย เกือบอนาถแล้วกู แม่งเอ้ย แล้วเสือกโตเหมือนกันด้วยนะ เหยียดมามึง <laughs> ขอเช็ค ข้อความ มีข้อความอะไรเข้ามานะครับ ครับ ปิดความก่อน <laughs> อายเขาแต่ไม่อายแล้วครับ ฟักโลนะอิสลาม มึง ทำได้กันนี้ไม่ใช่เราทำได้เยอะเลยเองแก สุโคยสุโคย เขาลงชาติเลเวล102คงมีอัพเยอะนะ มี โฮที่สุด ไม่ใช่เจนจิโร่ครับไม่ใช่เจนจิโร่ โอ้ยวิ่งเลยถ้าตอนต่อยอีกทีกูตายแน่ มึงคงไม่ทำอย่างนั้นกับกูใช่ไหม แต่บอกไม่เหลือ ก็แกฟัน โอ้ ข้าต้องฟันแก แล้วข้าก็ไม่ได้เลือด เพื่อเลี้ยงมันทัง ข้าเงินแต่พระฝ่าย เลือดแม่งขายตั้ง 2,000 ข้าจะมีปัญญาซื้อไหมล่ะ ลืมนั่งพัก <laughs> นั่งพักเลย ไม่น่าห้าวเลยกู คนตีแบบ โอ้วิ่งเดี๋ยวแม่งตีกูตาย อภัยไม่ให้ไม่ได้ครับต้องนั่งพัก ทำไมอ่ะ ยังจะมาเถียงกูนั่งแป๊บ บัตรนักบูนี่เอาไปถ้าเราหาของครบสัก3อย่างนะครับเราทำหน้ากากนักดาบได้นะครับ ซึ่ง ของแต่ละที่ ไม่รู้เลยว่าแม่ง drop มาตัวอะไรบ้าง นะครับ ใครจะไปรู้อ่ะ ใครจะไปรู้เฉยจะไปรู้ แกเลยไม่บอกชื่อตัวศัตรูและบอกพี่แกบอกของอย่าง เดียวเลย บางสิ่งบางอย่างแล้วก็มีแล้ว และแกไม่คิดตอนที่เขายัง ไม่มีอะไรเลย นี่ไง ตัวแกหนาดี คนแม่งเก่งก็เก่งไปเลยครับ อย่างว่าผมไม่ค่อยได้เติมไง เอาจริงๆเลยนะผมเติมไม่เป็นว่ะ เล่นเกมแนวนี้ก็จริงแต่เติมไม่เป็นจริงๆว่ะ ที่นี่ช่างเงียบเหงา เหงาจังเลย เหงาบ้านมึงฟันกูเป็นชุดเลย ได้ฟันได้ฟัน อดีตเมื่อกี้ข้าโดนเท่าไหร่อ่ะ โอ้ได้รับความเสียหายตั้ง680กูโดนขนาดนี้กูเลเวล30นี่โดนตายมึงเนี่ย เมื่อกี้นะครับเป็นข้อความจากแฟนผมนะครับ บอกตามตรงเลย เขายังไม่มีเวลาเล่น จะต้องดังให้ได้นะครับ คนเรามีความฝันก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก้าวไปให้สุดแรงเลยครับ มีฝันอย่าหยุดฝันนะครับ เมื่อก้าวต่อไปก็ก้าวแม่งไปยิ่งใหญ่ไปเลย ฟังกันใหญ่ฟังกันใหญ่ ไม่ได้โปรนั่นแหละอันนั้นสงสัยจะอัพการรวดเร็ว อะเร็วอะ ตีเร็วตีเร็ว อีก ขวดหนึ่ง ฟักโลดา ฟักผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดไม่ใช่แล้วฟักโลดา เขาแปลว่าอะไร เห็นเขาพูดกันฟักโลดาฟักโลดาหรือว่าเขาอยากได้ฟัก ไม่ใช่แล้วครับ โอ้โหวิ่งเลย คุณนิวครับคุณนิวเอาคุณนิววงศกรหรือว่าคุณนิวฆาตกรไม่ใช่แล้วเดี๋ยวโดน ได้ยัง ยังไม่ได้ครับสงสัยมีทดเวลาบาดเจ็บ ทดเวลาบาดเจ็บ กูทดเวลาบาดเจ็บอ๋อไม่พออีก ไม่พอครับ อัดเข้าไปอัดเข้าไปอะไรครับอะไรนะโอ้ช่างก่อนครับ รู้สึกว่าโทรศัพท์นี่จะอยู่แทบไม่ไหวแล้วครับ ฟัง ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ว พอ เอาละ วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดใจกันนะครับต้องเป็นราชานักเกมไม่ได้เลยบ๊ายบายชิว